โดยเฉพาะสถานการณ์ในยูเครนนั้นต้องบอกว่าตอนนี้น่าติดตามเหลือเกินนะครับเพราะว่าสถานการณ์ความรุนแรงนั้นมีการยกระดับจากฝั่งของรัสเซียโจมตีภูมิภาคทางตะวันตกของยูเครน
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่มีกระแสข่าวนะครับว่าทางด้านสหรัฐนั้นก็เริ่มทำแผนสันติภาพเนี่ยนะครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่นั้นไปที่ยูเครนแล้วนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เพื่อจะทำให้สงครามนั้นยุติลงนะครับ
ใช่
ตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่ารัสเซียยกระดับถล่มฝั่งตะวันตกของยูเครนนองเลือดครั้งหนึ่งนะครับในสงครามที่เกิดขึ้นมาเกือบสี่ปีโดยการยิงขีปนาวุธโจมตีอพาร์ตเมนต์สองหลังในเมืองเทอร์โนปินมีผู้เสียชีวิตตอนนี้อย่างน้อยยี่สิบหกรายบาดเจ็บเนี่ยครับ
โอ้
เฉียดร้อยคนแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หน่วยฉุกเฉินของยูเครนได้ให้การช่วยเหลือประชาชนหลังจากที่อพาร์ตเมนต์สองหลังในเมืองเทอร์โนปินทางตะวันตกของประเทศถูกขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง และโดรนรัสเซียโจมตีนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ต้องประกาศให้ประชาชนราว สองแสน คนในเมืองนั้นปิดหน้าต่างและก็เก็บตัวอยู่ในบ้านหลังจากเกิดไฟไหม้รุนแรงและเกิดควันหนาทึบที่ปกคลุมไปทั่วท้องถนนทำให้ระดับสารพิษในอากาศพุ่งเกินเกณฑ์ปกติไปถึงหกเท่ายอดผู้เสียชีวิตล่าสุดยี่สิบหกรายในจำนวนนี้เป็นเด็กสามรายบาดเจ็บอีกเก้าสิบสองคนเป็นเด็กสิบแปดคนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเตือนนะครับว่ายอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากยังมีผู้คนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังและเรียกร้องให้พันธมิตรเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียเพื่อยุติความรุนแรงและก็ฟื้นฟูสันติภาพ นับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การโจมตีพื้นที่ตะวันตกไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยการสู้รบและการโจมตีทางอากาศส่วนใหญ่เป้าหมายอยู่ทางตะวันออกและเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเคียฟ ทำให้ชาวยูเครนจำนวนมากอพยพไปทางตะวันตกเพราะมองว่าปลอดภัยกว่าการโจมตีเมื่อวานนี้ถือเป็นการโจมตีพื้นที่ตะวันตกของยูเครนครั้งใหญ่สุดครั้งหนึ่งในวันเดียวกันในภูมิภาคลาวีฟและก็อีวานโนฟรานคีฟซึ่งอยู่ติดกับเทอร์โนปินถูกโจมตีด้วยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนเป็นเด็กสองคนและเมืองคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักหน่วงอีกระลอกมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่าสามสิบคนในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพถ่ายแสดงให้เห็นไฟไหม้อาคารและก็รถยนต์หลายคันด้วยกัน กองทัพอากาศยูเครนแถลงนะครับว่าช่วงข้ามคืนของวันที่สิบแปดจนถึงเช้าวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดโดรนได้สี่ร้อยสี่สิบสองลำจากทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบหกลำสกัดขีปนาวุธอีกสี่สิบเอ็ดลูกจากสี่สิบแปดลูกในจำนวนนี้มีสิบลูกถูกทำลายโดยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และก็เครื่องบินรบมิราจที่ได้รับจากพันธมิตรตะวันตก ภาพในสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นขีปนาวุธยิงข้ามท้องฟ้ามาที่เมืองเทอร์โนปินโดยมีสัญญาณน้อยมากที่บ่งชี้ว่ามีการตอบสนองจากระบบป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้นดิน คลิปที่ผู้นำยูเครนนำมาแชร์แสดงให้เห็นอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งนะครับถูกทำลายที่ชั้นสามและก็ชั้นเก้าหายไปทั้งแถบนะครับ ด้วยระบบป้องกันที่จำกัดและก็การป้องกันการโจมตีที่เกิดขึ้นทุกคืนในประเทศที่กว้างใหญ่ยูเครนจึงไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะสกัดขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียมากมากนักนะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงบางส่วนนั้นก็เกิดการหลุดรอดนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายแบบที่เทอร์โนปิลการโจมตีทาง ทิศตะวันตกเมื่อวานนี้ยังก่อความเสียหายแก่โรงไฟฟ้าและก็ระบบขนส่งโครงสร้างพลเรือนอื่นๆทำให้กระทรวงพลังงานนั้นต้องประกาศตัดกระแสไฟฟ้าเพิ่มเติม
ค่ะ
จากปัจจุบันนั้นต้องปันส่วนใช้อยู่แล้วนะครับด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองนั้นก็ออกมายืนยันว่าการโจมตีนี้ใช้อาวุธแม่นยำระยะไกลพุ่งเป้าอุตสาหกรรมทางทหารและภาคพลังงานของยูเครนเพื่อตอบโต้ที่ยูเครนนั้นโจมตีพลเรือนในรัสเซียครับ
กองทัพสหรัฐและเองนะคะก็ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะคะของกระทรวงกลาโหมสหรัฐตอนนี้ถึงยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปหารือกันค่ะกับความพยายามที่จะยุติสงครามกับรัสเซียค่ะทีมงานนี้นำไปโดยเลขาธิการกองทัพบกสหรัฐค่ะแดน คิสโครค่ะโดยจะพบกับเซเลนสกี้นะคะในวันพฤหัสนี้แหละค่ะความเคลื่อนไหวล่าสุดเกิดขึ้นนะคะสื่อต่างๆรายงานค่ะว่าสหรัฐกับรัสเซียเตรียมแผนสันติภาพฉบับใหม่ขึ้นมาเลยค่ะจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ข้อนะคะซึ่งจะมีข้อตกลงที่ยูเครนจะต้องยอมผ่อนปรนครั้งใหญ่รวมไปถึงสละดินแดนและอาวุธบางส่วนด้วยค่ะแต่ฝั่งของสหรัฐนะคะแล้วก็ยูเครนนะคะยังไม่ได้ยืนยันแผนดังกล่าวอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนหน้านี้เองค่ะเจ้าที่ยูเครนระบุค่ะว่าผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆก็ ยี่สิบหก รายตามรายงานนะคะจากการโจมตีด้วยทั้งขีปนาวุธด้วยทั้งโดรนของรัสเซียผู้บาดเจ็บนับได้มากกว่า เก้าสิบสอง รายแล้วค่ะ โฆษกกองทัพบกสหรัฐ พันเอกเดวิสบัสเลอร์เองได้พูดในแถลงการณ์ค่ะว่าเลขาธิการกองทัพบกสหรัฐและคณะเดินทางถึงยูเครนแล้วก็เดินทางถึงกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนแล้วเพื่อปฏิบัติภารกิจในนามของรัฐบาลสหรัฐและจะไปพบกับเจ้าที่ของยูเครนค่ะซึ่งจะมีการหารือเรื่องของการยุติสงครามค่ะ ดิสโครเดินทางมาพร้อมกับพลเอกเลนส์ดิจอสค่ะเป็นเสนาธิการกองทัพบกสหรัฐพลเอกคริสโดนาฮิลผู้บัญชาการกองทัพบกสหรัฐในยุโรปนะคะโดยดิสโครเองและพลเอกจอสค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเลยค่ะที่เดินทางมาที่ยูเครนนะคะนับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้ารับตำแหน่งนะคะก่อนหน้านี้เจ้าที่ยูเครนรายหนึ่งเนี่ยได้เปิดเผยค่ะว่าการเจรจาการเดินทางครั้งนี้จะเน้นไปที่สถานการณ์ทางทหารในภาคพื้นดินนะคะรวมไปถึงแผนการหยุดยิงที่อาจจะเป็นไปได้ด้วยค่ะโดยเจ้าหน้าที่ผู้ที่ไม่ขอออกนามนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว ซี บี เอส ค่ะว่า เซเลนสกี้แล้วก็ทรัมป์เขาได้ตกลงกันที่จะหยุดความขัดแย้งตามแนวปะทะที่มีอยู่แล้วนะคะและจะมีข้อตกลงเกี่ยวกับการรับรองความมั่นคงให้กับยูเครนด้วยค่ะ
ครับทีนี้เรื่องของแผนสันติภาพที่สหรัฐเสนอสำหรับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าถูกจัดทำขึ้นร่วมกับทางด้านรัสเซียมีเงื่อนไขที่ต้องการให้ยูเครนนั้นยอมอ่อนข้อครั้งใหญ่และอาจจะต้องสละอธิปไตยของยูเครนบางส่วนนะครับโดยรัสเซียก็ยังไม่ได้ยืนยันเกี่ยวกับข้อเสนอนี้กรอบข้อตกลงซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบแปด ข้อถูกส่งมอบให้กับยูเครนในสัปดาห์นี้นะครับโดยสตีฟวิตคอฟผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากข้อมูลของแหล่งข่าวนั้นก็บอกว่าสตีฟวิตคอฟได้แสดงอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการให้ วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ ตามรายงานของ Financial Times นั้นแผนที่เสนอนั้นจะกำหนดให้ยูเครนสละพื้นที่ของยูเครนในภูมิภาคที่รัสเซียครอบครองอยู่ในดอนบาสนะครับที่บางส่วนนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพยูเครนแล้วยูเครนนั้นจะต้องลดกำลังพลของกองทัพลงครึ่งหนึ่ง
อืม
ละทิ้งอาวุธหลักบางประเภท
ค่ะ
อีกทั้งยังรวมถึงการลดการสนับสนุนทางทหารจากสหรัฐนะครับซึ่งก็บอกว่าถ้ายูเครนยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้ก็เท่ากับว่ายูเครนนั้นต้องสละอธิปไตย ตามการรายงานนั้นระบุว่าเอกสารนี้กำหนดให้มีการรับรองภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการของยูเครนและมอบสถานะทางการ ทางการให้แก่คริสตจักรออร์โธดอกซ์ของยูเครนซึ่งเป็นนิกายคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศยูเครนและมีเป้าหมายเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้รัฐบาลของเซเลนสกี้นั้นพยายามที่จะปราบปรามเนื่องจากว่ามันไปเกี่ยวพันกับทางประวัติศาสตร์กับรัสเซีย รัสเซียยังกล่าวหาว่ายูเครนนั้นละเมิดสิทธิของผู้ใช้ภาษารัสเซียในพื้นเมืองซึ่งเป็นสัดส่วนสำคัญของประชากรและระบุว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของความขัดแย้ง เจ้าหน้าที่รัสเซียยืนยันว่าการยุติสงครามอย่างยั่งยืนนั้นต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องด้านความมั่นคงพื้นฐานซึ่งรวมการที่ยูเครนนั้นต้องรักษาความเป็นกลางไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้หรือพันธมิตรทหารอื่นๆการปลดอาวุธและการต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์รวมถึงการยอมรับสภาพดินแดนณปัจจุบันดมิตรี เปคอฟโฆษกทำเนียบรัสเซียนั้นไม่ได้ยืนยันข้อเสนอนี้และระบุว่าการหารือระหว่างสหรัฐกับรัสเซียยังไม่มีอะไรใหม่ไปกว่าที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและโดนัลด์ทรัมป์ได้พูดคุยกันที่阿拉สกา
ค่ะ
คิรินดมิตรีเยฟผู้เจรจาระดับสูงของรัสเซียบอกกับ Axios ซึ่งเป็นสื่อแรกที่รายงานแผนการนี้ว่ามากกว่าแค่การหยุดยิงโดยบอกว่าเรารู้สึกว่าจุดยืนของรัสเซียกำลังถูกรับฟังจริงๆเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวรายหนึ่งนั้นบอกกับ Politico นะครับบอกว่าแผนการนี้อาจได้รับการเห็นพ้องจากทุกฝ่ายภายในสิ้นเดือนนี้หรือว่าอาจเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ ในขณะที่เว็บไซต์ Axios นั้นรายงานว่าร่างข้อเสนอนี้ถูกจัดทำขึ้นผ่านการปรึกษาหารืออย่างใกล้ชิดกับรัสเซียและได้ทำการเสนอต่อยูเครนและผู้สนับสนุนในยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยโดยทั้งหมดเอกสารหลักการมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ข้อด้วยกัน ดมิทรีเยฟผู้เจรจาระดับอาวุโสของรัสเซียบอกนะครับว่าเขาใช้เวลาสามวันในการทบทวนข้อเสนอกับผู้แทนของโดนัลด์ทรัมป์อย่างสตีฟวิตคอฟระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐระหว่างช่วงปลายเดือนตุลาคมและคิดว่าเวลานี้เหมาะสมสำหรับแผนการดังกล่าวเจ้าหน้าที่สหรัฐที่คุ้นเคยกับประเด็นนี้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าทั้งสองฝ่ายต้องมีความเป็นจริงและปฏิบัติได้จริงด้วยครับ
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะประชุมกันเพื่อที่จะรื้อฟื้นการเจรจาหยุดยิงนะคะในสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียค่ะเมื่อวานเนี่ยเกิดขึ้นโดยเซเลนสกี้นะคะผู้นำของยูเครนแล้วก็ทูเคียค่ะแอร์โดอันนะคะซึ่งเป็นประธานาธิบดีนะคะมีการพูดคุยกันจากนั้นเนี่ยได้แถลงข่าวพร้อมกันแอร์โดอันเนี่ยนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าในการประชุมที่เกิดขึ้นเน้นย้ำถึงกระบวนการที่อิสตันบูลต้องดำเนินต่อไปด้วยแนวทางที่เน้นการปฏิบัติจริงนะคะมุ่งเน้นถึงผลลัพธ์ค่ะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วสื่อทางการของสหรัฐรายงานเกี่ยวกับการเจรจาลับนะคะระหว่างรัสเซียแล้วก็สหรัฐเกี่ยวกับแผนสันติภาพสำหรับยูเครนค่ะ แอร์โดอันเนี่ยนะคะพูดเสริมค่ะว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้จำเป็นต้องมีการเจรจากันใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นและการสูญเสียชีวิตที่เกิดขึ้นตามมาด้วยนะคะกำลังสร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้เลยค่ะ แอร์โดอันเนี่ยยังย้ำด้วยค่ะว่าพร้อมเสมอค่ะที่จะหารือข้อเสนอต่างๆนะคะกับรัสเซียพร้อมยกย่องความพยายามของสหรัฐนะคะที่เป็นพันธมิตรกับเราเสมอมา ทูเกียเองพยายามรักษาความสัมพันธ์อันดีทั้งรัสเซียและยูเครนนะคะเสนอตัวว่าเป็นคนกลางให้ระหว่างยูเครนกับรัสเซียนับตั้งแต่สงครามยูเครนเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเลยค่ะ ภายหลังจากเจรจานะคะที่ กรุงอังการาเสร็จเซเลนสกี้เนี่ยนะคะพูดเลยค่ะว่าเขาหวังว่าจะสามารถกลับมาแลกเปลี่ยนเรื่องของเชลยศึกกับรัสเซียได้อีกครั้งในสิ้นปีนี้เพื่อนำเชลยศึกจำนวนมากเนี่ยกลับคืนสู่ประเทศค่ะ เซเลนสกี้เคยประกาศนะคะเอาไว้ค่ะว่าแล้วก็อ้างถึงการเยือนทูกีของเขาว่ายูเครนเนี่ยกำลังพยายามฟื้นฟูการเจรจาและก็ได้พัฒนาวิธีการแก้ปัญหาที่จะนำเสนอต่อพันธมิตรของเราเองค่ะ แหล่งข่าวจากยูเครนบอกเลยค่ะว่าเซเลนสกี้นะคะจะพบกับแอร์โดอันเองแล้วก็วิสครอฟที่กรุงอังการาในเบื้องต้นเนี่ยนะคะทูตพิเศษของสหรัฐไม่ได้ยืนยันนะว่าจะเข้าร่วมในครั้งนี้ต่อมาเนี่ยมีรายงานข่าวเพิ่มเติมมาว่าการเดินทางมาเยือนเมืองหลวงของทูเกียเนี่ยตามแผนของเขาถูกยกเลิกไปแล้วค่ะ กระทั่งทางการสหรัฐก็ออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการนะคะโดยระบุว่าการที่วิสคอฟทูตพิเศษของสหรัฐจะเดินทางไปที่ทูเกียนั้นไม่เป็นความจริงนะเจ้าที่อาวุโสของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐซึ่งปฏิเสธนะคะที่จะเปิดเผยชื่อในเรื่องนี้ค่ะ ฝั่งของรัสเซียบ้างค่ะก็ได้ระบุเอาไว้ว่าจะไม่ส่งตัวแทนนะคะมาที่ทูเกียค่ะถึงกระนั้นรัสเซียก็ยังเปิดกว้างที่จะเจรจาเพื่อพูดคุยการยุติสู้รบในสงครามยูเครนค่ะ ดิมิทรี เปสคอฟโฆษกของรัสเซียปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานของสื่อสหรัฐเกี่ยวกับการเจรจาลับเรื่องแผนสันติภาพด้วยระหว่างรัสเซียกับยูเครนระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนะคะโดยบอกว่าไม่มีอะไรใหม่ๆที่จะแจ้งให้ทราบ คณะผู้แทนจากรัสเซียยูเครนก็เคยพบกันที่อิสตันบูลมาแล้วเจรจากันสามรอบตั้งแต่เดือนพฤษภาคมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเชลยศึกและส่งตัวแทนทหารที่เสียชีวิตกลับประเทศแต่อย่างไรก็ตามการประชุมที่ทูเกียไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะเกี่ยวกับการยุติการสู้รบค่ะเพราะว่ารัสเซียปฏิเสธข้อตกลงหยุดยิงอีกทั้งกองทัพรัสเซียก็ยังคงโจมตีเมืองต่างๆของยูเครนอย่างไม่ลดละค่ะ
ครับ